ถึงบ้านแล้วครับ
ละลามันชอบแลนเขาโลก
ไหนมากินนี่
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ขับนานขับช้าครับ ห้าก็ชั่วโมง ไหนไม่ใหญ่เขียว ทำอะไร ทำอะไร ไหนเอานอนนั่นนะ จำได้บ่นี่ไผนี่
ได้อยู่
ผู้ใด
คมสัน
<laughs> เพราะฉะนั้นลุกก็ลุกขึ้นมาก่อนนะที่ล่ะ
ผู้ใด ลู
คมสัน
ลูกชายบ่
ลูกชาย
แม่นบ่
ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนแล้ว
ลูกชาย
โอ้เป็นจั่งใด
คือจังไหนจ้ะ
ลูกชายหล่าเด้นี่
<laughs>
จำได้บ่
จำได้
แม่นบ่ หือ
บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอาชีพอิหยังมากเลยนะ
อิอิอิ ฮู้บ่เป็นทหารเด้นี่
เราก็บอกอยู่แม่ทหารเราว่าแม่
เอ อทหารเรือ
เราแม่เราว่าแม่
เดี๋ยวตัดผมให้ผมยาวแล้ว อาบน้ำไปพ่ออาบ อีหยังนี่ห้อยอิหยังนี่ห้อยอิหยังเจ้านี่
อันพ่อเสียดายไปหาหมอมื้อหนึ่งหมดเว้น
โอ้
ยอดน้ำกรดแล้วเที่ยง